โอ้ย
เอาไม่ได้
สดกับสดแฮง
เออ
สดกับโพดกับโพ
อะไรมีกล้วยไหม
กล้วยเครือนึงอ่ะประมาณ
เออ
นี่นะ
นั่นแหละในตู้แหละ
สุกไหม
ไม่ใช่อยู่ในรถนะ
สุกไหม
ได้แค่นี้
บอเอาบ่ได้ไหม
ก็ไว้ก่อนสัตว์
เออ
โอ้ยเปึงตกมาผมมีเนื้อใส่ใส่ขวดน้ำ
อ่ะ
ขายโลละร้อยห้าสิบ
อ่ะ
ขวดสิขวดได้ต้องไปแซ่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแบบ
เอามันไม่โดน
อัดสดบริผ่านฟอร์มาลีนผ่านน้ำทะเล
ใช่
ก็ใส่ขวดเลยเอาลองเบิ่ง
เออลองเบิ่งดู
อืมจกจากขวด อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อย แต่เพิ่นว่ากินแบบสดๆสิหนักกว่าพะนะอืมหวานกว่าดำๆนี่แหละเพิ่นว่า
เออ
เอาลองเบิ่ง
ไอจีบอกอร่อย ขวดนี้โลกว่าเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไง
อืม
มันเหมือนจุกหมึกช็อตไหมเขาไปโดนน้ำจืดไง
คือไปตกในเรื่อยอะขึ้นมาจากกินเลย เวลาไปเที่ยวทะเลเนี่ยเคยจับเลยบ่ครับ มันขาบตามบวกอ่ะอืมมันหวานเลย
ใช่
อืม
จีเอาอีกไหม
อืมอืมขอทางเพิ่นดู
เนี่ย
เนียโอพาใช่ครับ
อืม
โอ้ไอ้โอดูโบนัสเลย
แซ่บแต่เหนียว
นัวเว้ย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน่ะ
บอกเลยฟันโคตรแซ่บอ่ะ
อืม
มึงกินหัวมันดิ
หวานดี
เวลาไปมันบอกแล้วก็จะใส่จะใส่สีขาวสองทีมเลยเหรอมันกันพอดีคืออะไรวะ
มันก็จะเป็นปูเล็กหอยเล็กแหละฮะมันจะติดหาดอ่ะมันคงจะไม่กินขี้ดินขี้ทรายหรอกมันอยู่ในทะเลอะ
เสื้อผ้า
แต่มันจะมีต่อมหมึกมันอยู่ไอโอ
บอก
อืม
โอ้พรุ่งนี้เอาเสื้อพละไปด้วยนะ
เอาไหม
มันบอกว่าใส่เสื้อสีขาวแล้วก็เปลี่ยนกับสีม่วงอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนกับสีชมพู
โหลดนะเนี่ย
มึงทำเองอะ
หมึกมันยังดูดอยู่ไหมไม่ดูดมาก
มันกรอกใส่เลยเหรอ
ขอใครแซ่บอ่ะ
แต่แต่ที่เราไปกินที่บางแสนอ่ะเรากัดเนี่ยหมึกมันจะพ่นออกเลยนะเว้ยเต็มปากยังกินหมากอะดำปื๋อเลยอะ
และและทีมสองอ่ะสีอะไร
ฟัน ลองที่ในขวดพ่ออ่ะ
มันม่วง
ฟันลองในขวดพ่อดิฟัน เหมือนที่มันจะเหมือนที่ฟันไปกินที่บางแสนนะลูกรุ่นนี้มันได้ตัวเล็ก ไม่ค่อยมีตัวใหญ่
กินเลย
บางตัว
กินกิน
ตอนมันขึ้นมาจากทะเลมันก็ใหญ่อยู่หรอกแต่ว่า
ไม่ใหญ่
พอมาใส่ขวดมันเหี่ยว กินตัวใหญ่มันก็ไม่อร่อยมันกรึบ
ใช่